คำเนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ มาพี่น้อง ลงมือกินข้าว กินข้าว กินข้าว พี่พ่อมึงยับมา ยับข้าว แซ่บอยู่ได้ตำหมากหุ่ง หากะตื่นนอนพี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อพี่น้อง ตำหมากหุ่ง ทอดน่องไก่แต่มื้อเช้า
ใส่เกลือ
มา มากินข้าว กินข้าว กินข้าวจ้า
เกลือไป
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอายัง
แม่จะกินแล้วแม่ มาเด้อ เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ ใส่เกือบ 10 หน่วย บ่ได้แปดหน่วยพุ้น กินข้าวแซ่บๆ ไอ้ข้าวมาแล้ว
นี่นี่ เอา
โอ้ม บักสุกมันเมือ กินข้าว กินข้าว
เคาะประตูเด้อ
เสี่ยวผู้หนึ่งผัดเมือ
เคาะประตูเด้อ ปอกปอกเด้อ
ให้กินน้ำกิน ทอดน่องไก่ผัดอันกะหล่ำใส่หมู ต้องเอ้ย เปิดเอาประตูหาเอามาค้างแน่
เคาะประตู
เปิดประตูเอาร้านแน่ เปิดประตูเอาแน่ ขนาดนี้ปอกเอี่ยมนะ นะไปยืนละล่อละเล่อยู่นะ นี่ยังบ่ตื่นนอนมาพะยางไว้ผม งัวออกบ่
คือหอมดังครับ
พี่น้อง เอากินก่อน งัวออกบ่จ๊ะ
เออ บักเตอ
โอ้ย จะตื่นเบิดกะเดียวพี่ยัง
กินข้าว กินข้าว
อันยังเกาะ
ไปส่งบักผู้สาว
ห้องขับ
จะตื่นเบิดกะเดียวมีเรื่องมีดัง โอ้ย
เสียงอะไร
มาเอาผู้สาวมาฮอดกับมันฮอดเฮือนฮอดซานดีกว่า
กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ บักกินอ่อนเด้สะ
ขับที่เรื่องหอมแล้วเราเนี่ยกัน
กินอ่อนนะใส่ มันบ่มีหมากอ่อนหมากกระทูน
กะเดียวมี กะเดียวงัวออก
น้อยไปแล้ว
เออ ปัด
ตัดเอา ตัดเอา
เด้มันมาเลย มาบ่
เอาเชือกมาไว้ไป ถึงซัมบอดี้กินข้าวเนาะ
อุตส่าห์ตำหมากหุ่งเผื่อเพิ่นเมือ
น้อยๆ อย่างนี้
น้อยๆ เลย เขาบอกหลายคน มันมาเฉย มาแม่ แม่
งอนไปเลย ไปประพุทธมันบ่อยมันเลย
เพิ่มครับ ยกไปแล้ว ใส่จังหวัดเกือบ 10 หน่วย
ลอกออกมาอีก
เพิ่นจะออกมาแล้วงูอะค่ะ เอาหนาไปทาง บอกว่า ว่าแม่กินสิกินเงิน เขาเอิ้นกินข้าวกับข้าวเมื่อ
ปกตินะ โต
เอิ้นน้ำแรงกับบ่ทัน
กินมันดัง
หาเล่นได้ก็ได้กินเลย
เออ มันก็กินเพียงแหละ อย่ามันละ
เบิดแล้วบ่หยา
หาเฮ้ย ไปหางัวใหญ่ เอาหน่อย เอาหน่อย มา ขึ้นมา เที่ยงกัน เริ่มอ่อนเนี่ย เนี่ย เบิดคุณ เบิดคุณภาพ
กินคือหยัง
เด้
ไปหาเห็ดอีกแล้ว
เอา เห็ดมั่งกินทีเดียว บ่อยาก
เอาแล้ว ในตู้นี่ โอ้ย
นี่สิ
ในตู้ก็มี อยู่ไปหา เห็น
ไปมีก็เห็นไป
ไม่กินเลย
มันจะให้ใครกี่วัน สบายดีพี่น้องลืม
ไม่ได้มาชิมเนี่ย
จะหากินหยัง มันปลาหยอดเสีย ต้องเอาตากมันซะจะ
กิ
นหลายๆ นี่ หมากแหลมมันสิเบิดนะ
ตำเผื่อหลายคน
เดี๋ยวผู้สาวเห็น
เดี๋ยวผู้สาวเห็น
ก็สิตาแนมส่องกล้องกันนะ
ผู้สาวอ่ะ
มา มา
เกิบเจ้าเด้อลูก หาอีหยังเขาอีกเลย โอ้ย ลูก
โอ้ย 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 เห็นยัง มันมีเห็นยัง มันมีเห็นยัง
มาเพาะของเขา
มันมีเห็นยัง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิ กูตั้งไป ไป ไปใหม่
อิ่มเลย ตายบาด
ไปใหม่เด้อ
ตำหมากหุ่งบักหลาย อ่ะ ตำหมากหุ่งบักหลาย ตำเผื่อเมื่อหนาผัดเมื่อหนาผัดเมื่อ น้ำมันและสิเหี่ยห้ามน้องที่ว่าน้ำแดงแน่น่ะนะ เออ มันสิว่าน้ำแดงแน่น่ะ เอา
เอาแม่ เอาแม่กระปุกอ่ะ
เอาน้ำแดงน่ะออก น้ำมันน่ะออก
น้ำแดง
น้ำแดง
เออ มาเล่นยามัน โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี